ช่วงนี้จะยังไม่มีละครคู่กัน แต่ก็มีงานคู่มาทำให้ชาวด้อมได้ใจฟูกันค่ะสำหรับคู่ขวัญสุดฟินช่องเจ็ดสีพลอยปภาวดีและยูโรยศวรรธน์ค่ะ ล่าสุดค่ะในวันที่ ห้า กันยายน พวกเขาก็ควงคู่กันมารับหน้าที่พิธีกรครั้งแรกค่ะ กับงาน Thai Super Model สองพันยี่สิบสี่
บอกเลยว่าคู่ควรและเหมาะสมสุดๆค่ะ เบื้องหลังการซ้อมของพวกเขาก็น่ารักมุงมิงไม่ไหวจริงๆ คลิปนี้ก็รวบรวมโมเมนต์ให้ชาวด้อมยูพิ้งค์ได้ฟินกันค่ะ
พิธีกรในไลฟ์สดของเรานะครับ เจอกัน สิบ โมงที่เพจไหนนะฮะ Thai Super Model Contest
ใช่ค่ะ ซี เอส เจ็ด เอช ดี ด้วย
โอ้โห นี่ซ้อมอยู่ครับผมยูพิงยูพิงมาแน่เนี่ย แต่งหน้าอยู่ แกเขาจะมาจีบกันในไลฟ์หรือเปล่า ซ้อมบทอยู่เหรอ
ครับ
นี่
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เออทำได้อยู่แล้ว นี่เพราะเธอมี partner ที่ดี
ใช่
เอ๊
ไม่ไปด้วยกันทุกคู่เลย
เอาไปไปไหนไปไหน วันนี้อย่ามองคนอื่นเยอะนะ เดี๋ยวพิงพลอยหึง
โอเคก็ได้ก็ได้
ก็ได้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 พิงพร้อมไหมพิงพร้อมไหม เสียงไม่พร้อมละ
สร้างบุคลากรประดับวงการแฟชั่นมาแล้วมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ได้ต่อเลยค่ะ
ปีนี้พิเศษมากๆเลยครับ เพราะเราได้เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทั้งชาย หญิงและ trans women ให้มีโอกาสได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์
สวัสดีครับผมยูโรยศวรรธน์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การ Casting Day ค้นหา สามสิบสอง คนสุดท้ายของการ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ